สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้นะครับ สำหรับนะครับหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ตัวไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าตัวที่เรารีวิวกันไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเครื่องรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นรุ่น K250 นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวสำหรับการ แจกนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรามานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับสำหรับคลิปที่แล้วไปดูกันนะครับ ว่าผมแจก3ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวนี้เลยครับนะเป็นรุ่น ES300 ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ES300 สำหรับกล่องใหม่ๆ แกะกล่องกันเลยนะครับES 300มาดูฟังก์ชันของเขาก่อนเขาเสียงเบานะครับ ตัวนี้มี ตัวใหญ่แต่เสียงเบานะครับ เสียงเบา มี powerful cleaning นะครับ ก็คือแบบกวาด ถูทำความสะอาดได้นะครับ ดูดกวาดถูนะครับ ชาร์จด้วยพอร์ต USB นะครับ และที่สำคัญ ใช้ได้ 90 นาทีนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ การชาร์จ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ก็ 3 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมสภาพสมบูรณ์นะครับ มีโฟมกันกระแทก เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มออโต้นะครับ ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนเนาะ ด้านบน เปิด ฝานะครับ กล่องใส่ฝุ่นละอองนะ เรามาดูไซส์กันก่อน นะครับ ไซส์ของเขา อยู่ที่ขนาด 11 เซนนะครับ กว้าง 11 เซนนะครับ ยาวอยู่ที่ 12 เซนนะครับ ความลึก อยู่ที่ 5 เซนนะครับ ความกว้างความจุประมาณนี้นะครับ สามารถถอดได้ นะครับใหญ่ขึ้นมา อุปกรณ์ เก็บเข้าที่ นะครับปึ๊บ ปิดฝา ให้เรียบร้อย ใช้งานง่ายครับ เครื่องสมัยนี้นะครับหุ่นยนต์ทำความสะอาดสมัยนี้ราคาไม่แพงนะครับแบบแพงก็มีครับแบบไม่แพงพอใช้ได้ก็มีนะครับ ฟังก์ชันด้านล่างนะครับฟังก์ชันด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวกวาด กวาดพวกเศษ วัสดุชิ้นเล็กชิ้นน้อยเศษกระดาษพวกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับดูดเข้าไปนะครับ ช่องสำหรับดูดเข้าไป นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป เลยครับแปรงกวาด กดลงไปให้แน่นนะครับ กาวแถบกาวนะครับสำหรับแปะตรงนี้นะครับ แปะตรงนี้นะ ครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเครื่องกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราชาร์จไฟเต็มแล้วนะครับ เราชาร์จไฟเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเปิดเครื่องกันดูนะครับ โอเคครับเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ทดสอบกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนครับ ขนาดความเส้นผ่าศูนย์กลาง11เซนนะครับ ที่ 6-7 เซนนะครับ กดเบาๆ เสียงเครื่องไม่ดังมากนะครับไม่รบกวนมากนะครับ แรงดู ประมาณหนึ่งนะครับ ล้อก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปทดลองวิ่ง กดเบาๆนะครับ เสียง นิ่งมากนะครับ เสียงเบานะครับ เสียงเบา เขาใช้งาน เจออุปสรรคกีดขวางนะครับเขาก็จะหลบ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่ ไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดนะครับ ทำงานเหนื่อยๆกลับมาแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดบ้านก็จะ ใช้ดีนะครับ มาดูฝุ่นกันข้างในนะ กล่องเก็บฝุ่นใช่ไหมครับ กล่อง ถอดง่ายสำหรับเอาไปเทได้เลย นะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ